ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ในเวลานี้ตอนนี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกๆคนมาดูว่า สถานการณ์ความรักอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในเร็วๆนี้นะคะ มาดูกันนะ ใบแรกเลย Hiding True Feelings Butterfly ใจเย็นๆนะ อะไรบางอย่างที่ มันเป็นความ ความรู้สึกความจริงที่ยังไม่ถูกเปิดเผย กำลังจะเกิดขึ้น จงเป็นตัวของตัวคุณเองนะคะ ในช่วงนี้อย่าเพิ่งเปิดเผยความรู้สึกอะไรบางอย่างออกไป คือเหมือนกับว่าบางอย่างในความรักมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่เราจะพูดที่เราจะแบบแสดงออกความรู้สึกบางอย่าง คือต้องอดใจรอจริงๆก่อนนะคะ สมมติว่า เรากำลังคุยกับใครอยู่หรือว่าเรากำลังคบกับใครอยู่นะคะ เราเราจะบอกความรู้สึกความพูดเราอาจจะบอกเราต้องอดใจรอบอกต่อหน้าพูดต่อหน้า นะคะ การพิมพ์ข้อความหรือการส่งมัน มันมันมันไม่ได้แสดงถึงแบบดวงตาแววตาเวลาเราเจอกันแล้วเราบอกกันนะมันมันมีความรู้สึก ดีมากกว่าโรแมนติกมากกว่าเราได้เห็นอะไรที่มากกว่า เพราะฉะนั้นต้องแนะนำว่า ห้ามส่งบอกความรู้สึกบอกอะไรในไลน์นะคะ เวลาที่เราแบบคุยคุยอะไรกับใครหรือว่าเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์ ให้ ให้เหมือนกับว่า คุยกันแบบตัวต่อตัวนะคะดีกว่าลองลองปรับดูค่ะลองปรับดูเพราะว่ามัน มันอาจจะทำให้เราได้เห็นอะไรที่ที่เป็นความชัดเจนมากกว่าเป็นอะไรที่เป็นจริงมากกว่าเรียวๆนะคะ Butterfly หรือความจริงของความรู้สึกของใครบางคนรอที่จะเปิดเผยในความรักความสัมพันธ์ Healing Inner Child Butterfly Phoenix นะคะ มีพลังงานที่เหมือนกับว่าคุณ อาจจะได้ได้เรียนรู้กับคำว่าการเติบโตนะคะภายในตัวเองเติบโตในด้านจิตวิญญาณการรีนิวการเติบโตนะคะการได้ เข้าใจอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ Swords and Rose การ การเข้าใจพลังงานตัวเองสิ่งที่สำคัญมากๆคือสิ่งที่สำคัญคือต้อง ตอนนี้เวลานี้ สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นขอให้ทุกคนรู้สึกว่าคุณเชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเองเชื่อว่า เชื่อว่าเรากำลังแบบ กำลังซื่อสัตย์กับตัวเองกำลังเคารพความรู้สึกของตัวเองนะคะกำลังกำลังมองความรู้สึกของตัวเองอย่างแท้จริงกำลังที่จะได้เริ่มเติบโต แล้วก็ได้เริ่มเริ่มเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ที่เขาหรือคุณจะได้เหมือนกับเข้ามาทำให้การเติบโตนั้นนะมันเป็นการเติบโตแบบเหมือนเหมือนการปลูกต้นไม้ที่มันเกิดการบ่มเพาะในอารมณ์ความรู้สึกนะคะ เพราะว่ามันเป็นความลึกซึ้งแบบนั้นที่รู้สึกสัมผัสได้ Sword and Rose ความจริง ความซื่อสัตย์ การเคารพ การให้เกียรติ สิ่งที่สำคัญคือ เหมือนคุณกำลังที่จะได้แบบ ได้ปกป้องความรู้สึกของตัวเอง ได้พบเจอความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ตอนนี้ครั้งนี้ทำให้คุณได้มองเห็นกับอะไรบางอย่างที่เป็นมุมกว้างมากขึ้นของยุคสมัยนี้ หรือว่าเป็นมุมกว้างบางอย่าง หรือว่าทำให้เราได้พัฒนาเติบโตนะคะ ในระดับจิตวิญญาณหรือว่าแง่คิดมุมมองร่างกายบางอย่างนะคะ mindset บางอย่างเกิดขึ้น แล้วก็ความจริงในการซื่อสัตย์กับตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณสะท้อนถึงการเคารพตัวเอง ให้เกียรติตัวเองปกป้องปกป้องคุณค่าในตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นความจริงของคุณทุกเรื่องเลยนะคะ ความจริงความรู้สึกจิตใจ สัญชาตญาณกำลังหล่อหลอมให้คุณเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อได้พบเจอกับความรักที่คุณจะได้สัมผัส ถึงใครบางคนที่เขาที่เขามี energy หรือมีพลังงานเดียวกันกับคุณนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูว่าเขาคนนั้นคือใครที่คุณกำลังได้เจอ ขอพลังงานเขาคนนั้นคือใครคะที่คุณกำลังได้เจอ เขาคนนั้นคือใคร ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น ใครที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ King of Cups ว้าว ใครกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ The Chariot นะคะ ว้าว ใครกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณกำลังได้รับการติดต่อจากใคร Page of Swords คุณกำลังได้เจอใครคนหนึ่งที่อายุมากกว่าคุณ แก่กว่าคุณมาก หรือพ่อม่าย แม่ม่าย หรือต่างชาติ The Chariot หรือบางท่านหนึ่งในนี้คุณได้เจอเขาแล้ว เขาสอดส่องคุณอยู่ เขาเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับคุณอยู่ เขารอเวลาที่จะเดินทางมาหาคุณอยู่ อะไรแบบนี้นะคะ ไหนขอดูเพิ่มเติม ใครที่คุณกำลังได้เจอ ขยาย Page of Swords อ่า Nine of Swords แล้วก็ Two of Cups มีพลังงานของ การกลับมาของใครบางคนที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์ การกลับมาที่จะได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานของ Two of Cups ที่มีในเรื่องของการเชื่อมโยง ในด้านจิตวิญญาณ ความเชื่อมโยงอย่างที่บอกค่ะ มันเป็นการ grow การเติบโต การ renew การเริ่มต้นใหม่ rebirth บางอย่าง การแบบมันเป็นความลึกซึ้ง แล้วก็ในเรื่องของการบททดสอบบางอย่างเกิดขึ้นของ ดี วาย นะคะ แล้วก็การเติบโต inner บางอย่างที่มีความเป็นแบบเหมือนความเป็นเด็กบางสิ่งภายใน ต้องการที่จะได้เรียนรู้เสาะแสวงหาบางอย่าง หรือว่าสนุกสนานอะไรบางอย่าง คือต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ที่ยังที่ยังไม่โตนะคะ อะไรบางอย่างแบบนี้ด้วย เพราะว่าแล้วมันก็เหมือนสะท้อนในว่าคุณกับเขากำลังจะได้หวนกลับมาหากัน เพราะว่าเห็นไหมคะที่บอกไปว่าความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏ การหวนกลับมาของใครบางคนนะคะ และทีนี้ถ้าหลายๆท่านเลยยังไม่ได้เจอใคร คุณกำลังได้เจอใครที่เป็นคู่ที่เหมือนกับว่าเชื่อมโยงในด้านจิตวิญญาณของกันและกันนะคะ คนคนนี้อย่างที่บอกว่าเป็นพลังแห่งงานแห่งน้ำ พลังงานแห่งลมที่เกิดขึ้น และก็คุณจะได้เจอใครที่อยู่ไกลจากคุณรักระยะไกลต่างชาติหรือว่าพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือว่าคนที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้เช่นกันที่เห็น ทีนี้เขาคนนั้นคือสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่อบอุ่นน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดี จิตใจดีอ่อนโยน มีเสน่ห์อบอุ่น เป็นคนที่ดีจริงๆนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้คน ชอบ ชอบธรรมชาติมากๆ หรือว่าต้องชอบ ชอบธรรมชาติรักการเดินทางนะคะ มากๆเลย หรือว่าเดินทางที่ไหน ทำงานที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้นะคะ หรือว่าเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีความอบอุ่นน่ารักและจิตใจดีมาก แล้วก็เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่ไม่เหมือนใคร มีความ มีความต่างนะคะ ในพลังงานของความรักความสัมพันธ์ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าผูกพันกันแบบมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นความจริงบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้าคุณยังไม่ได้เจอใคร คุณกำลังได้เจอใครที่แบบคุณปรารถนา เพราะว่าคนคนนี้ดูชิลๆนะคะ ดูมีความ friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลย ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ ขออีกหนึ่งใบค่ะ ใครกำลังเดินทางมาขออีกหนึ่งใบ ว้าว Two of Pentacles พลังงานของการกลับมา พลังงานแห่งการเชื่อมโยง พลังงานหยินหยางของความรักความสัมพันธ์นะคะ จงเชื่อมั่นในตัวคุณเอง จงเชื่อมั่นในแรงดึงดูดของคุณ พลังงานแห่งดิน ขอพลังงานความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน คุณกำลังจะตกหลุมรักใครอย่างรวดเร็วมากๆเลย คนคนนี้อบอุ่นเป็นสุภาพบุรุษที่มีเสน่ห์นะคะ อย่างที่บอกว่าตรงหัวใจเลยทีเดียว boundaries trust ใน process เชื่อใน process ที่เป็น step by step นะคะ เพราะว่าคุณกำลังได้เจอใครบางคนที่เข้ามาท้าทายขอบเขตของคุณ คนคนนี้เป็น inner บางอย่างที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้กับความเข้าใจของการแสดงออกความรู้สึก แสดงออกความการพูด แสดงออกการกระทำ คุณจะได้เจอผลลัพธ์กับใครบางคนที่เขา เขาจะตกหลุมรักคุณ เขาจะให้เกียรติคุณ เพราะว่าคุณ you deserve love คุณน่ารักมากๆ trust ค่ะ เชื่อในสิ่งที่คุณเป็น Destiny นี่คือ event การ return with your twin flame นะคะ ใครบางคนกำลังจะหวนกลับมาหาคุณอย่างที่บอกนะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันนี้ สวัสดีค่ะ